สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot TH อีกแล้วนะฮะ คลิปนี้นะครับติดค้างจากคลิปก่อนหน้านะครับ ก็จะมา ยิง ทดสอบ 200 ลูกนะครับ ยางสเปคตัดพิเศษนะฮะเดี๋ยวไม่ใช่เส้นนี้นะ เก็บก่อนเส้นนี้มันคาตัวหนังสติ๊กอยู่ เป็นยางตัวนี้ นี่ ยางสเปคพิเศษตัดเฉพาะ ไม่ใช่สิ ต้องพูดว่ายางตัดพิเศษเฉพาะท่ายิงนะครับผม เป็นสเปคที่ตัด โดยเฉพาะท่า ทาบแก้มนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ก่อนยางใหม่นะฮะนี่ยางใหม่เลย ดูรถด้วยนะครับ เผื่อรถมา200 ลูกนะครับผมดูว่ายางมันจะขาดหรือเปล่านะครับ ถ้ายางขาดเราจะได้รู้ก่อนนะฮะว่า อายุการใช้งานของยางมันกี่ลูกอะไรเงี้ยนะครับ เทสเพื่อ ให้รู้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ลมแรงนะครับผมถ้า เสียงลมเข้ากล้องผมขอโทษด้วยนะฮะ ลมค่อนข้างแรงนะฮะวันนี้ โอเคฮะขันพอตึงมือพอนะ ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ แต่ก็พยายามอย่าไปขันหลวมๆนะ อันตราย โอเคฮะ200 ลูกนะฮะนับมาแล้วนี่นะฮะ ซัดเข้าเป้า เป็นเป้าแบบ ยิงทดสอบ นะ โอเคครับ ยางใหม่นะฮะ ก็ ย้ำอีกรอบนึงเป็นยางสเปค ตัดพิเศษใช้ในการยิงในท่าทาบแก้มนะครับยางมันจะยืดได้แค่นี้ นี่นะฮะ เนี่ยมันจะพอดีกัน นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมยิงครบ200 ลูกไหมก็ ให้นับเอานะครับผม ลูกล่วงลูกหนึ่ง โอ้ย ไอกระเป๋านี่มัน พันตัวแล้ว ลมแรงนะครับผม ก็ยางมันยืดได้แค่นิดเดียวนะฮะเพราะว่ามันจะสุดท่าทาบแก้มพอดี นะครับผม ก็อาจจะยืดหยุ่นได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า จะเอาไปยิงในท่าหลังหูไม่ได้นะ คือยางตัดพิเศษตามสเปคที่ว่าที่ยิงตามท่าต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับผม ไม่สามารถใช้ร่วมกับท่าอื่นได้ นะครับ ก็ผมติดค้างเอาไว้นะครับ วันนี้ก็เลยมาทดสอบนะครับ หน่อยลูกกระเด้งออกนะฮะ ลูกกระเด้งออกแล้ว มาดูกันว่า200ลูกยางจะขาดไหมนะครับผม ก็ลมแรงนะครับลมแรง ยางสั้นนะฮะ ยางสั้นแค่นี้เอง นะครับ เป็นยางตัดพิเศษนะครับ สเปคพิเศษใช้ ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ ย้ำเอาไว้ก่อนนะครับ ยางหนา 0.7 นะ เพื่อ เราจะได้รู้ เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้อายุการใช้งานของยางนะครับ เล่นๆไปเราจะได้ กะคาดคะเนลูกได้ว่า เวลาเราทดสอบแล้วเนี่ยสมมุติ100ลูก170ลูก150ลูกมันขาดอะไรเงี้ยเราจะได้ระวังตัวเอาไว้นะครับ คือระมัดระวังเอาไว้ แต่ก็วิธีการสังเกตก็ง่ายๆครับผม ยิงไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาง้างดูยางอย่างนี้นะฮะ มายืดยางดูนะฮะถ้ามันมีรอยขาดรอยฉีกก็ควรที่จะเปลี่ยนนะฮะถ้ามีรอยฉีกเล็กๆขาดเล็กๆก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แต่ถ้ามียางใหม่ก็ถ้าไม่อยากให้เกิดอันตรายต่อร่างกายเราก็เปลี่ยนซะแค่นั้นเองง่ายๆ นะครับผม แล้วก็ ใครที่สนใจยางหนังสติ๊กนะฮะหรือว่าลูกกระสุน นะฮะ8 มิลนะครับ เพจสลิงโอล่วงไปแล้วเพจสลิงช็อตทีเฮดมีขายนะครับผม เอา ล่วงดีแท้ ยางผมก็มี จำหน่ายเป็นแบบสเปคมาตรฐานนะฮะ20 13 250นะครับ แล้วก็จะเป็นยางตัดตามสเปคท่ายิงนะครับผมก็จะมี ตัดตามสเปคท่าทาบแก้ม นะฮะเส้นนี้ก็คือท่าทาบแก้มนะครับ แล้วก็ท่ายิงหลังหูนะครับ มีจำหน่ายนะครับถ้าใครที่ เล่นอยู่นะครับยิงอยู่ในท่าต่างๆก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่เพจ Slingshot TH นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกนะครับ วันนี้เอาฉากเป้ามาด้วยนะครับเราจะมาลองยิงกับยางที่ เพิ่งถอดไปตะกี้เนี้ยนะครับดูว่า ระยะไกลๆเนี่ยผมจะยิงโดนบ้างไหมนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับผม หรือไม่ก็ถ้ายางเส้นนี้ยังโอเคอยู่เดี๋ยวก็ จะมายิงให้ดูกันนะครับในระยะไกลๆสัก30 เมตรนะครับแต่ลองยิงให้ดู ดูเหมือนเส้นนี้ยังไม่ได้ทดสอบระยะลูกตกนะ เดี๋ยวยิงก่อนยิงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเอาไปยิงเลยเดี๋ยวลูกไม่ครบนะฮะ ถ้าใครอยากรู้ว่าลูกครบไหมก็นับเอานะฮะ โอ้เจ็บอีกแล้วนะครับ เมื่อวานก็ เนี่ยห่อเลือดเลย เมื่อวานก็ยิงไป400นัดนะฮะ400ลูกนะครับยาง2เส้นนะฮะ400ลูกครับยิงไปเมื่อวานเนี้ย ตอนแรกผมจะยิงเส้นนี้ต่อแต่โอ้ไม่ไหวครับ ปวดแขน ยางมันดีดมือด้วยนะฮะ ดูรถด้วยนะครับผมเผื่อเขาสัญจรไปมานะครับ ลมแรงเมื่อวานยังไม่แรงเท่านี้นะวันนี้แรง อันนี้ยิงแบบ เร็วนะฮะยิงแบบรวดเร็วนะฮะแต่ว่าทาบแก้มนะฮะยิงในท่าทาบแก้มนะฮะ ยิงแบบเร็วนะฮะ ไม่ได้เล็งมากนะครับผมกะเอานะ ให้มันเข้าตัว กล่องก็พอนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่ายางมีขาดไหม ยังไม่มีเนี่ยยังไม่มีรอยขาดนะครับเดี๋ยวผมขยับไอ้ตัวนี้ก่อน สักครู่ ลูกมันจะได้ไม่ชนกันเดี๋ยวผ้ามันขาดหมดนะ เสียดายผ้านะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นผ้าคีริ้วแล้วก็ตาม แต่ก็เสียดายนะครับ ลมแรงมากครับผม โอ้ย กระเด้งออกเลย ลูกมันก็เด้งออกนะใส่เข้าไปเฉย โอ้ลมแรงดีจังวันนี้ โอ้แดงหมดแล้วครับ มือแดงหมดแล้วดูฮะ ยางมันดีดใส่นะครับยางมันสะบัดใส่ เอาฮะ ทดสอบให้รู้กันนะฮะ จะได้รู้กันไปครับผมว่า200ลูกยางขาดไหม ไหนดีไหมยังดีอยู่เปล่า โอเคยังดีอยู่ ยาวๆครับ นี่ น่าจะถึงครึ่งหนึ่งแล้วนะน่าจะสัก100ลูกได้ละ ยังไงก็ถ้ามันขาดเดี๋ยวผมจะนับลูกที่เหลือแล้วก็จะมาบอกนะฮะว่า มันขาดสักกี่ลูกนะครับยิงไปกี่ลูกแล้วมันถึงขาดอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขาดก็ครบ200ลูกนั่นแหละ หรือว่าถ้าใครคิดว่าไม่ครบก็ลองนับเอาแล้วกัน นะครับผม ลองนับเอา โอ้ย เดี๋ยว ควักลูกยากนะฮะ สายสะพายกระเป๋ามันไปบัง โอ้ย วันนี้ไม่น่าจะมีลูกหายนะเมื่อวานนี้ ยิงไปแล้วมีลูกกระเด้งหายนะครับประมาณ2ลูก3ลูกมั้ง มันหลุดฉากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล็งมากนะฮะคือกะกะยิงกะกะยิงเอา ยังไม่มีนะยังไม่มีรอยขาดนะครับ ยังไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะฮะ ก็นี่แหละครับยิงไปสักพักหนึ่งก็ถ้าใครอยากแบบ อยากรู้ว่าจะมีวิธีสังเกตยังไงไม่ให้ยางขาดใส่หน้าก็นี่แหละฮะ ยิงไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาลองยืดยางดูนะฮะว่ามันมีรอยฉีกรอยขาดไหม สังเกตอยู่ตลอดนะฮะยิงไปแต่ว่า ผมเชื่อว่าไม่มีใครยิงเร็วแบบเนี้ยคือไม่ได้หมายถึงว่ายิงเร็วแบบ ยิงเป้าธรรมดานะไม่ใช่ยิงเพื่อทดสอบแบบนี้นะ พูดถึง ไม่น่าจะมีใครยิงเร็วๆแบบเนี้ย เขาก็ต้องมีเล็งมีอะไรบ้างนะถ้ายิงเป้าแบบจริงๆอ่ะ ยิงเป้าแบบ <laughs> ยิงเป้าซ้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่านี่คือการทดสอบ ยางนะครับ ทดสอบอายุการใช้งานของยางนะครับ ก็ถือว่าเป็นการฝึกขึ้นลูกไปในตัวด้วยนะฮะ ขึ้นลูกให้ไวนะครับผม ขึ้นลูกเร็วนะฮะ ยิงฝั่งนี้บ้างตรงกลางมัน เดี๋ยวลูกมันกระทบกันแล้วผ้ามันจะขาดนะ ยิงกะกะไปซ้ายขวาซ้ายขวาบ้าง ไม่ร้อนนะลมแรงดีเย็นดีด้วยฮะ แต่ว่า ลมมันจะเข้ากล้องหน่อยแหละนะครับ เอาลูกกระเด้งออกแล้ว ดูมือฮะดูมือฮะแดงหมดแล้ว อย่ามาสะบัดใส่นะ อันนี้ลูกกระเด้งออกนะครับเก็บไว้